จบแบบเท่ไปแบบงง แม่นอายสิกลุ้ม หัวใจ สำได้ กับอีกหนึ่งงานเพลงมาแรง งานเพลงเก่านำมาเล่าขับขานใหม่ กับงานเพลงรำลึกคืน หัวใจคิดฮอด โจยมมนิล สวัสดีครับ ขอเสียง FC ผู้คิดฮอดสาวน้อยนะครับ บ่มี ธุระแต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอด แลกเหรียญมาโย ตู้โทรศัพท์ริมทาง อยากฟังเสียงหวานเติมใจให้มีพลัง วันใดบ่เห็นหน้านาง ได้ฟังเสียงก็ยังดี อย่าได้รำคาญหากพี่นั้นโทรมาบ่อย เห็นใจพี่หน่อย บอกค่อยพบเจ้าสักที รอให้โทรหา รอแล้วกันสิ เบอร์โทรที่ทำงานพี่เคยให้คำหาหรือยัง วันนั้นโทรมา ทำไมจึงรีบวางหู ข้างกายมีภัยซ่อนอยู่ หรือมีผู้ดักฟัง พี่เกรงใจเจ้า แต่ยามเหงาขอโทรคุยบ้าง ให้ใจมีหวัง ให้ชีวิตมีแรงใจ อย่าคุยนาน นอกตู้นั้นคนเข้าคิวทา เอาไว้มือหน้า เลิกงานสิโทรหา ไหม บ่มีหยัง ขอฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสายขอฝากใจ ด้วยคำคือฮอ เดินความหักและความคิดฮอดครับ
สดได้แค่5 นาทีร้อนมาก
พี่น้องหนองคายคนสิรวยส่งเสียงนะครับ มือถือเลขแล้วกันครับ อย่าคุยนะ นอกตู้นั้น คนเข้าคิวผ่า เอาไว้ มือหน้า เลิกงานสิโทรหา บ่มี หยังขอฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสายขอฝากใจ ด้วยคำ คิดฮอด เมาตอน อกหัก บอกคือเมา ตอนเริ่มหักใหม่ ยิ่งเจ็บเท่าไร ยิ่งช้ำดีกรีเปลืองนัก ฟื้นที่โรงพยาบาล คืออาการอายวันอกหัก หยุดแล้วความเมาเพื่อรัก หยุดพักทั้งรักทั้งเมา เสียงเสียงเสียง โดยความหักโดยความคิดฮอดครับพี่น้องนะครับน้องค่ายพี่น้องฟังสายน้ำดีใจครับสาวน้อยแพงครับโอ้ยโดนๆนะครับได้ย้อนขึ้นมานะครับดีใจร้ายครับเมื่อนี้กราบนมัสการมายังนะครับหลวงพ่อพระไสยเนาะแล้วก็นะครับพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะครับวัดโพชัยเฮานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่บ้านคู่เมืองเนาะพี่น้องกราบไหว้กันทั่วประเทศเนาะขอบคุณทุกกำลังใจครับ
มีทางฝากประชาสัมพันธ์หัวหน้านะครับงาน เชิญเที่ยวงานเย็นทั่วหน้ามหาสงกรานต์นะครับสภาวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายนะครับและสมาคมผู้สื่อข่าวเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคายวันที่ 16 เมษายนนะพี่น้องเด้อมีการประกวดหมอลำกลอนสุดยอดหมอลำกลอนทั่วไทยนะครับพี่น้องครับมาให้แรงเชียร์แรงใจนะครับมีการประกวด วันที่ 16 นะครับฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับที่วัดโพชัยเฮานี่แหละนะครับอ่ะแล้วมื้อนี้พี่น้องมาหลายนะครับกับหมอลำสายบุญของเขาในช่วงนี้อ่ะลูกๆออกมาบัดที่นี่เอาทั้งพี่
ขอบคุณหลายๆครับ
เป่าเป่าแซมส้นทั้งพี่เอาเป่าต้นนะครับเป่าเอกเอาไงคนละคนยางไปให้ทัวร์ข้างล่างเด้
ยางซาซาเด้อ
อยางซาซา
มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าพี่น้องมาหลาย
ครับ
นะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ถือว่าร่วมทำบุญกับทางวัดเฮา
แมน
นะครับใส่บาตรได้เลยพี่น้องครับ
อ่ะ ลงไปให้ทัวร์เถอะแล้วลงได้ออกส้นทั้งคุณก็ได้ตัวลงมองอีกก็ได้หน่อยหลายก็มากันครับไม่ใช่การเรียรายแต่เป็นการต่อยอดร่วมบุญน้ำกันว่ามือนี้พี่น้องมาหลายปันนี้เสียได้หลายปันใดเงินทุกบาททุกสตางค์มอบไปกับวัดบ้านเฮาเลยพร้อมกับงานเพลงนี้ครับ
จัดให้พี่น้องทั้งสองปปลาวกันแล้วกันครับสาวแหล่ครับ สาวพี่น้องฟ้อนเร็ว ขอเสียงคนไม่ผัวเนี่ย
ผู้สาวฟังใส่ทางไหนเนาะ ออกมาเลยเสียงออก ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่สาวแหล่บ้านนา ตาว่าได้พบน้องคือนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเลยนะดังพระจันทร์วันเพ็ญ ความเปล่งสีอายขอฝากน้ำน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใสยานแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ หรือที่อายยากจน คนบ่ มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจะรอ วัน วิวาห์ ขอเสียงคนโสดแน่ ดีเจสุดสำหรับพี่น้องสปปลาวกันแล้วกัน เฮ้เฮ้เฮ้ เอาอย่างในสายได้ไปลองทำบุญให้พ่อครับ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่สาวแหล่บ้านนา แต่ว่าได้พบน้องคือนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี